เพื่อนๆวันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังนะคะลิศพาเพื่อนๆมาร้านคุณโอ ร้านคุณโอมีมีของฝากนะคะมีของ เป็นพวกหมูยอค่ะเพื่อนๆกุนเชียงนะคะแล้วก็เห็ด สวัสดีค่ะพี่คุณโอคนไหนอะคะ
เนี่ยค่ะ คนนี้เลย
อ่าคนนี้คนคนโอนะคะ
คนคนหลังค่ะคนหลังคนหลัง
ร้านพี่มีเป็นพวกของฝากนะคะ ก็มีกุนเชียงค่ะ หมูยออันนี้หมูยออุบลนะคะ
หนังกระติกอะ
<laughs> พี่จ๋าหมูยอขายยังไงคะอย่างเงี้ย
ร้อยยี่จ้า
ร้อยยี่นี่ก็คือกี่กิโลคะ
ประมาณหกขีดจ้า
หกขีดนะคะร้อยยี่สิบ
หลายราคารสชาติเดียวกันทั้งร้าน
รสชาติเดียวกันมีหลายราคานะคะ อย่างเป็นแท่งอย่างนี้คะ
ห้าห้าจ้า
แท่งละห้าสิบห้าบาท อันนี้เป็นสาหร่ายใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะสาหร่ายอบจ้าร้อยสามสิบ
ถุงละร้อยสามสิบค่ะสาหร่ายอบ
สวยเห็ดห้าสิบบาท
อันนี้รวบรวมของฝากมาแล้วนะคะเจ๊เคงนะคะกุนเชียงปลาก็มี
อะไรคะถามได้จ้า
ร้อยสามสิบบาทกุนเชียงนะคะกุนเชียงหมู มีหลายราคาค่ะเพื่อนๆเจ๊เล็กกุนเชียงก็มีนะคะ วาสนาแหนมแพ็คใหม่แหนมแพ็คใหญ่ค่ะไม่ใช่แพ็คใหม่ ของดีปากช่องนะคะแล้วก็มีชุดเส้นก๋วยจั๊บญวนค่ะ
อันนี้เจเล็กสองเก้าค่ะเจ๊เค็งร้อยสามสิบครึ่งโล รสชาติเดียวกันต่างแค่ยี่ห้อเฉยนุ่มไม่มัน แล้วแต่ลูกค้าชอบ แต่ตัวนี้ก็อร่อยนะใส่ตู้เย็นไว้ได้นานด้วยประมาณสองเดือนอ่ะอยู่ในตู้เย็นได้เลยมาใหม่ๆเลย โลนึง สองร้อยเก้าสิบ
แล้วแต่ลูกค้าว่าชอบทานยี่ห้ออะไรนะคะ
ตอนนี้จะสามห้าสาม
อืมขายทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะ เส้นก๋วยจั๊บเหรอคะเส้นก๋วยจั๊บขายยังไงคะ
จ๋าสามสามสามชุดร้อย
สามชุดร้อยนะคะ
จับชุดจับชุดเขาเรียกจับ
อ่าเป็นจับชุดจับเป็นจับชุดมีน้ำให้ด้วย โอ้อย่างนี้น่ากินค่ะ เนี่ยเพื่อนๆอันนี้นะคะครึ่งกิโลเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
อันนี้โลนึงค่ะ
อ๋อโลนึงแล้วก็อันนี้ครึ่งกิโลนะคะ
แล้วแต่ลูกค้าจะชอบ
แล้วแต่นะคะลูกค้าชอบชอบของยี่ห้อใครนะคะ พวกเห็ดนี่มีเห็ดอะไรบ้างอะคะ
เห็ดโคนญี่ปุ่นจ้า
เห็ดโคนญี่ปุ่น
อันนี้โคนญี่ปุ่น
ขายยังไงคะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ กิโลนึงได้ไหมอุ้ยหนักนะคะเนี่ย ตัวนี้อะคะตัวนี้เรียกเห็ด
อันนี้เห็ดเห็ดแชมปิญอง
เห็ดแชมปิยองนะคะ มีทั้งของสดแล้วก็ของแห้งเลยค่ะร้านเนี้ยเห็ดนี่เขาจะเป็นตามฤดูไหมคะหรือว่ามีตลอด
มีตลอด
มีตลอดค่ะเพื่อนๆมาตลาดนี้วันศุกร์นะคะ
ขอเป็นเป็นเหรียญก็ได้แบงค์
ข้างหลังก็มีนะคะ
โอเคได้ค่ะพี่ได้ค่ะ
อันนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บเหรอคะพี่
ค่ะก๋วยจั๊บญวน
ขายยังไงคะเป็นชุดเหรอ
ถุงละสามสิบค่ะครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลสามสิบนะคะเพื่อนๆ
ค่ะแล้วก็มีสามชุดสามห้าสามชุดร้อยค่ะ
เพื่อนๆสามารถโทรมาสั่งได้นะคะ พี่คะลิศรบกวนขอเบอร์ได้ไหม
ค่ะ
สั่งโทรมาสั่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกห้าสี่
หกห้าสี่
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะเผื่อเพื่อนๆโทรมาสั่งนะคะโทรมาสอบถามได้ว่ามีอะไรบ้างนะคะมาตลาดนี้วันศุกร์
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ มาทุกวันศุกร์ค่ะอร่อยทุกวันศุกร์
มาทุกวันศุกร์วันอื่นไปไหนคะ
อ๋อบางช่วงนี้ไม่ได้ขายค่ะเป็นบางที่
เป็นบางที่นะคะ
ตอนนี้เขาหยุดอยู่
ตลาดเขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะช่วงนี้ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้ถ้าใครอยากได้เส้นพวกก๋วยจั๊บญวนหรือว่าหมูยออุบลนะคะแล้วเป็นพวกของฝากกุนเชียงอะไรพวกนี้นะคะมีเห็ดด้วยโทรมาสอบถามหรือว่า
เห็ดก็มีค่ะ
ฮะเห็ดก็มีเนาะ
ค่ะเห็ดนี่เขาก็สั่งมานั่นเลยค่ะของเชียงใหม่ค่ะเห็ด
ก็โทรสอบถามก่อนก็ได้นะคะแล้วก็แวะมาอุดหนุนกันได้ค่ะตลาดนัดหลังกระทรวงการคลังค่ะถนนพระ
เขามีทุกวันแต่ของเรามาวันศุกร์ค่ะ
ถนนพระรามหกค่ะเพื่อนๆซอยพิบูลวัฒนาห้านะคะเดินตรงเข้ามา
มามาอารีก็ได้ค่ะเข้าหน้าอารีเลย
ถ้าเข้าตรงหน้าอารีก็มาตามทางตรงมาอย่างเดียวนะคะอยู่ด้านหลัง
ตรงมาอย่างเดียวเลยค่ะ ค่ะจะมาเจอกรมสรรพากรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาเลยค่ะ
เจอกรมสรรพากรเลี้ยวซ้ายนะคะมามาไม่ยากค่ะเพื่อนๆเปิด Google Map มาก็ได้นะคะ
อารีค่ะปากซอยอารีเลย รถไฟฟ้าจอดได้เลยค่ะ
อ่าลงลง บี ที เอส มาแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์มายี่สิบ
และซ้ายมือค่ะนั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามา
อ่า เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศฝากร้านของฝากนะคะพวกก๋วยจั๊บญวนหมูยออุบลร้านคุณโอเอาไว้ด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ปลาดุกฟูก็อร่อย
ข้างๆเป็นร้านปลาดุกฟูนะคะเพื่อนๆหันหน้าเข้ามาด้านในเลยนะคะร้านเนี้ย ยำปลาดุกฟูนะคะแม่สำรวยค่ะ
สามสิบจ้ะ
ซื้อประจำลูกค้าประจำนะคะ
คิดถึงเลย เขาไม่ค่อยเคลือบหรอกเคลือบน้อย